ค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้เรียนในเรื่องของการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันหมดไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเราต้องการเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของเชิงเส้น กรณีที่มีสิ่งของที่ แตกต่างกันทั้งหมด เราสามารถหาได้โดยใช้สูตร พี เอ็น อาร์ ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะมาหาวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่ไม่ต่างกันหมด กรณีที่ของที่ไม่ต่างกันหมดคืออะไร ก็คือมีของบางอย่างซ้ำกันเป็นกลุ่มๆนะคะ จากกรณีนี้เขาบอกว่ากำหนดนิยามว่าถ้ามีสิ่งของ n ชิ้น ในจำนวนนี้มี n หนึ่ง ชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่หนึ่ง มี n สอง ชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่สอง และมี เอ็น เค ชิ้นที่เหมือนกันเป็นกลุ่มที่ k โดยที่ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง บวกจนกระทั่งถึง เอ็น เค เท่ากับ n แล้ว จำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของ n ชิ้นเป็น n fact ส่วนด้วย n หนึ่ง fact คูณ n สอง fact คูณจนกระทั่งถึง เอ็น เค fact วิธี ถ้านักเรียนครูเชื่อว่าถ้านักเรียนส่วนใหญ่พอเห็นนิยามแล้วเนี่ย นักเรียนจะรู้สึกว่า ไม่ไม่อยากทำไม่อยากเรียนไม่อยากทำอะไรต่อเลย เพราะรู้สึกเหมือนมันยากเนาะสัญลักษณ์มันก็เยอะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด ถ้านักเรียนจำ ข้อสังเกตสองข้อนี้ได้ ข้อสังเกตข้อที่หนึ่งคืออะไร คือกันที่แล้วเนี่ยนักเรียนเรียนกรณีที่สิ่งของต่างกันหมดใช่ไหมนักเรียนสังเกตนะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า ของที่ต่างกันหมด อ่ะตอนนี้นักเรียนจะลืมนิยามของทั้งหมดนะ ของต่างกันหมด เอามาเรียงเชิงเส้น เราสามารถหาได้จากสูตรอะไร สูตร พี เอ็น อาร์ ซึ่งสูตร พี เอ็น อาร์ บอกว่า n fact ใช่ไหมคะ ส่วนด้วยวงเล็บ n ลบ r fact นี่คือวิธีหากรณีที่ของต่างกันหมด แต่วันนี้เราเพิ่มมากรณีที่ของไม่ต่างกันหมด ก็คือต่างกันไม่หมดนั่นเองเนาะ ต่างไม่หมด อ่ะ ต่างไม่หมดคืออะไร คือมีของบางอย่างซ้ำกัน เพราะนั้นให้จำว่าถ้ามีของบางอย่างซ้ำกัน เราใช้สูตร n fact นักเรียนจำแบบนี้นะ n fact คืออะไร n fact ก็คือมีของในโจทย์เนี่ยเขาให้มากี่ชิ้น นับรวมมาเลย กลายเป็น n fact เช่นมีสิบชิ้นก็จะได้เป็นสิบ fact จากนั้นส่วนด้วย n หนึ่ง fact ก็คือตัวที่ซ้ำกลุ่มที่หนึ่ง เช่น มีดินสอที่เหมือนกันสามด้าม นักเรียนกลายเป็นสาม fact นี่ยกตัวอย่างนะ จากนั้นเอาไปคูณกับมีปากกา ซ้ำกันสี่ด้าม เห็นไหมดินสอสามปากกาสี่ยางลบอีกสองก็เป็นสอง fact ทั้งสามกลุ่มนี้เอาไปคูณกัน ซึ่งนักเรียนจะเขียนเครื่องหมายคูณหรือไม่คูณก็ได้ นี่คือวิธีการหากรณีที่ของต่างกันหมด ทวนนะคะ ของต่างไม่หมดใช้ เอาใหม่ ต่างกันหมดใช้สูตร P ต่างไม่หมดใช้สูตร N นะ ต่างหมดใช้ P ต่างไม่หมดใช้ N ทีนี้ลองไปดูตัวอย่างและวิธีการนำไปใช้กัน กรณี ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า จงหาจำนวนวิธีเรียงอักษรในคำว่า mathematics คำนี้แปลว่าอะไร mathematics ก็แปลว่าคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนสังเกตคร่าวๆก่อนตอนนี้ mathematics ในตัวอักษรที่ให้มาทั้งหมดมีอะไรซ้ำกันไหม มีไหมคะ มีใช่ไหม M ซ้ำไหมมองแค่นี้ M ถ้ามีตัวซ้ำปุ๊บ แปลว่านักเรียนจะใช้สูตร P หรือสูตร N เราก็ต้องใช้สูตร N ใช่ไหมคะ อ่ะ โจทย์ให้หาจำนวนวิธีเรียงอักษรนะ เราก็จะเรียง อักษรได้ เท่ากับ n fact นับก่อนมีอักษรกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัวก็คือ สิบเอ็ด fact ใช่ไหมคะ จากนั้นส่วนด้วย กลุ่มที่ซ้ำตัวแรกเอาตัว M ก่อนนะ มี M ซ้ำกี่ตัว หนึ่ง สอง กลายเป็น สอง fact ไปดู A A มีอยู่ หนึ่ง สอง ก็กลายเป็น สอง fact ใช่ไหมคะ T หนึ่ง สอง ก็ได้อีก สอง fact H ซ้ำไหม ไม่ซ้ำ H E I C S ที่เหลือไม่มีซ้ำเลย เหลืออักษรอยู่ ห้า ตัว ตัวละ หนึ่ง fact นักเรียนก็เขียน หนึ่ง fact หนึ่ง fact ห้า ครั้ง ครบอย่างเนี่ย อ่ะ เห็นไหม สาม สี่ ห้า จากนั้นกระจาย สิบเอ็ด fact ให้เหลือ สอง fact เลขมันเยอะ เดี๋ยวกระจายให้ดูเลยนะ ตัวนี้กลายเป็น สิบเอ็ด คูณ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม คูณ สอง fact ส่วนด้วย สอง fact ตัวที่หนึ่ง ครูตัดทอนเลย จบไปก่อน เหลือ สอง fact อีก สอง ตัวใช่ไหม ตัวแรกก็เป็น สอง คูณ หนึ่ง มาจาก สอง fact ตัวที่หนึ่ง คูณอีก สอง คูณ หนึ่ง มาจาก สอง fact ตัวที่สอง ที่เหลือ หนึ่ง fact ห้า ตัว หนึ่ง fact ก็คือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่ง คูณกัน ห้า ครั้งก็ได้ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเขียนละ ต่อไป สอง ไปตัดทอนกับ สี่ เนาะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ตัดทอนกับ สอง ตัวนี้ได้อีก หมด เราก็เอาจำนวนที่เป็นตัวเศษทั้งหมดไปคูณกัน ซึ่งเลขมันจะได้ค่อนข้างเยอะ มันจะได้เท่ากับ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่น โอ้ย ครูใส่ลูกน้ำเยอะแยะไปหมด เกินความจำเป็นละ ใส่ผิด ขอโทษด้วยนะคะ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน หกร้อย วิธี เห็นไหมคะ อักษร สิบเอ็ด ตัว เอามาเรียงสลับไปสลับมา ได้ตั้งเกือบ ห้า ล้านวิธี ต่อไป ตัวอย่างในข้อที่สอง โจทย์บอกว่ามีธงอยู่สิบผืนอ่ามีธงสิบผืนสีเหลืองหก เหลืองหกฟ้าสี่ ต้องการนำมาประดับริมรั้วในแนวเส้นตรง โดยธงที่อยู่ปลายทั้งสองด้านนี่ปลายทั้งสองด้านเป็นสีเดียวกัน ถามว่าจะเรียงธงได้กี่แบบโดยที่ธงสีเดียวกันถือว่าไม่ต่างกันคำว่าไม่ต่างกันก็แปลว่าสีเดียวกันต้องเหมือนกันเนี่ยคำว่าเหมือนกันหรือซ้ำกันแปลว่าใช้สูตรอะไรแน่นอน ใช้สูตร n ใช่ไหมคะแต่ข้อกำหนดของโจทย์เขาบอกว่า ธงที่อยู่ปลายต้องเป็นสีเดียวกันแปลว่าตอนนี้สีเหลืองมีโอกาสอยู่ปลายไหมมีฟ้าก็มีโอกาสอยู่ปลายแสดงว่าแบบที่หนึ่งเราจัดให้ แบบที่หนึ่ง ให้สีเหลืองอยู่ปลายนะ ให้ธงสีเหลือง อยู่ปลาย อ่ะอยู่ปลาย พอธงสีเหลืองอยู่ปลาย แปลว่าอันนี้ตอนนี้เรามีธงหกกับสี่คือสิบผืนนะ สีเหลืองที่เหลือตรงกลางก็จะมีอยู่ทั้งหมด แปดผืนถูกไหมสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองนักเรียนสังเกตเหลืองกับเหลืองซ้ำกันไหมอะ ซ้ำกันแปลว่าไอ้ตรงเหลืองกับเหลืองต้องใช้สูตรอะไรแน่นอน สูตร n ใช่ไหมต้องใช้สูตร n fact ก่อนอ่ะ จัดธงเหลือง เอาสั้นๆนะจัดธงเหลืองได้ มีสองผืนใช่ไหมเอามาแล้วสองผืนก็กลายเป็น สองแฟก ถูกไหมคะตอนนี้เราไม่ได้ดูโจทย์รวมนะเราดูว่าตอนนี้ตรงที่แนวเส้นตรงมีธงเหลืองอยู่สองเอามาสองแฟก ไอ้สองแฟกเนี่ยมันซ้ำกันไหมล่ะไอ้สองผืนซ้ำกันไหมซ้ำกันก็จะกลายเป็นส่วนด้วยสองแฟกเห็นไหมคะสองแฟกข้างบนก็คือธงสองผืนอันนี้นะข้างบนตัวตัวเศษธงสองผืนสองแฟกข้างล่างก็คือสองผืนมันซ้ำกัน ซึ่งสองแฟกหารสองแฟกก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ถูกไหมคะอันนี้จัดธงสีเหลืองได้หนึ่งแบบ ต่อไป จัดธงเหลืองแล้วจัดธงที่เหลือ ธงที่เหลือตรงกลางนะ ที่อยู่ตรงกลางได้กี่ผืนล่ะแปดผืนแปดผืนมีมีสีซ้ำกันไหมเนี่ยธงเหลืองมีหกใช้ไปสองแล้วเหลือสี่ซ้ำไหมซ้ำเห็นไหมตอนนี้เหลือธงแปดผืนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องใช้สูตรอะไรสูตร n fact อีกก็กลายเป็นแปด fact แต่ส่วนจะเป็นอะไรอ่ะ สีเหลืองใช้มีหกใช้ไปสองเหลือสี่ส่วนก็จะกลายเป็น สี่แฟกใช่ไหมคะ สีฟ้ายังไม่ได้ใช้เลยก็เป็น สี่แฟก เพราะนั้นกระจายแปด แปดให้เหลือสี่นะแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณ สี่แฟก ส่วนด้วย สี่แฟกตัดไปก่อน สี่แฟกอีกตัวก็เป็น สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็เลือกตัดทอนเอาเลย อันนี้นะ สี่คูณสองได้แปดตัดกับแปดหมดใช่ไหม สามตัดทอนกับหกได้สองข้างบนเหลือสองคูณห้าได้สิบ สิบคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดสิบแบบ อ่ะ เห็นไหม อันนี้จัดธงที่เหลือ เพราะนั้น แบบที่หนึ่งจะจัดธงได้ทั้งหมด จะจัดธงได้ ก็เอาทั้งหมดไปบวกหรือไปคูณกันล่ะ ต้องไปคูณเพราะอะไรคะ จัดธงเหลืองแล้วยังไม่จบ ต้องไปจัดธงที่เหลือก็กลายเป็นจัดธงได้หนึ่งคูณเจ็ดสิบเท่ากับ เจ็ดสิบแบบ อันนี้คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองบ้าง แบบที่สอง ให้ ธงสีอะไร สีฟ้าอยู่ อยู่ริมหรืออยู่ปลายเหมือนกันนะ อ้าว ฟ้า ตรงกลางก็เป็นแปดผืน ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็นฟ้าเหมือนกันเลย เพราะนั้นตอนเนี้ยธงฟ้ากับธงเหลืองเหมือนกันเลย จัดธงฟ้าได้ เมื่อกี้เขาสองแฟกของเราก็อะไรเหมือนกัน สองแฟก เพราะว่ามีธงฟ้าอยู่สองผืน และสองผืนนี้เหมือนกัน สองแฟกส่วนสองแฟกก็คือหนึ่งแบบ ใช่ไหมคะ ต่อไป จัดธง ที่เหลือ ตรงกลางมีกี่ผืนล่ะ แปดผืนก็ใช้แปดแฟกใช่ไหม ที่แปดแฟกเพราะมันมีธงซ้ำ อ่ะไปดูธงเหลือง ธงเหลืองยังไม่ถูกใช้ ตรงนี้ส่วนก็กลายเป็นหกแฟก เพราะว่ามีธงเหลืองอยู่หกผืน แต่สีฟ้ามีสี่ผืน เอาไปอยู่ริมสองผืน ก็เหลือเท่าไหร่ เหลือสองผืน ใช่ไหม อ่ะ กระจายออกมา แปด คูณเจ็ดคูณหกแฟก ส่วนด้วยหกแฟก ตัดทอนกัน สองแฟกก็กระจายเป็นสองคูณหนึ่งใช่ไหม สองตัดทอนทอนกับแปดก็เหลือสอง สี่ แปด สี่คูณเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแปด แสดงว่าแบบที่สอง จะจัดธงได้เท่ากับ เอาหนึ่งไปทำอะไรกับยี่สิบแปด หนึ่งไปคูณกับยี่สิบแปดได้เท่ากับยี่สิบแปดแบบ ใช่ไหมคะ ได้ยี่สิบแปดแบบ ต่อไป สรุป ดังนั้น ดังนั้น จะจัดธงได้ทั้งหมด เท่าไหร่ มีสองแบบ แบบหนึ่งเราหาจบยัง จบแล้ว แบบสองจบยัง จบแล้ว ถ้าแต่ละแบบจบแล้วต้องเอาคำตอบสองแบบไปทำอะไรกัน ไปบวกหรือคูณกัน ก็ต้องไปบวกกันใช่ไหม ก็กลายเป็นเจ็ดสิบบวกยี่สิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ เก้าสิบแปด แบบ เห็นไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันกับกรณีแรกที่เราเรียนมา สิ่งของต่างกันทั้งหมด ใช้อะไร ต่างกันทั้งหมดใช้สูตร P มีบางอย่างซ้ำกันใช้สูตร N fact เพราะนั้นนักเรียนพยายามฝึกฝน ครูอยากให้นักเรียนได้ดู YouTube การเรียนการสอนจริงๆ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเราจริงๆ ถ้าหากว่าเราได้แต่จด แต่เราไม่ได้สังเกตและเราไม่ได้ศึกษาเลย การเรียนมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย พยายามฝึกฝนนะคะ ในยุคนี้เราต้องผ่านไปให้ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ